วันนี้พามาเที่ยวตลาด ดงระแนงนะครับ เขตอำเภอห้วยผึ้งมายางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์มีไก่แจ้น้ำผึ้งแท้ มีไม้กวาด นี่ฮะ คนก็มาจอดรถคึกคัก วันนี้เป็นวันหยุด มีผลไม้ แต่ก่อนเป็น ถนนเลนเดียว ตอนนี้เขาทำเป็นถนนสองเลน สองเลนนะฮะ ก่อนจะมีของป่าเยอะมาก มีตัวบ่างตัวเล็กๆ เนี่ย มีพ่อค้าขายมุ้งขาย อะไรเขาเรียกอะไร เปล เป็นเปลฮะ เนี่ยครับทุกท่านมาชม กาฬสินธุ์มีดีอะไรบ้าง ส่วนมากคนอีสานเขาจะอยู่กันง่ายๆครับ ถ้าทำที่หรูๆจะไม่มีแบบนี้ นี่ไก่ย่าง อยู่กันง่ายๆครับคนอีสาน วิถี culture เนี่ยฮะ อันนี้ไข่มดแดงบ่ครับมดแดงบ่
จ้าไม่เป็นจ้า
อ๋อบักพริกแม่เป้งมีอีหลอกอีไล่บ่ครับอีหลอกอีไล่อยู่ไส
ได้ไม่มีค่ะหมดแล้ว
ฮะหมดแล้ว อันนี้มันยังนี่น้องงัว ปลายังไงสวายฮะ หมูปลา โอ้มีหมูปลา หน่อไม้อยู่หน้าถึกลักหมดมีขี้กระบอง นี่อีหลอกอีไล่นี่พ่อแล้วนี่
อีหลอกว่าตลาดเดียวกันนั่นล่ะ
บ่ หมดตลาดแล้วแม่เดี๋ยวอันซ้ำนี่แหละเขาว่าหมดแล้ว เออ นี่ยายยังแข็งแรงอยู่เลยนี่
ซื้อน้ำเขา
เจ้ายายเก็บมาจากไสนี่
โคก
เก็บเองบ่
จับมาตะโคกมาขายให้
โอ้มาขายให้ไอ้ที่เป็นแม่ค้าไม่ใช่คนขาย ผักพายผักพายน้ำตัวนี้ มีหอยนะครับปลาไหล มีปลาไหล อาม่ากำลังพิจารณาอึ่งเผานะครับ
ไข่
อึ่งเผานี้250 บางที่ขึ้น
ไข่ก็มีคือกัน
400
ไข่ตัวบัว
500แล้วตรงนี้
มีราคาเฮาจับรวมนะคะ
ถ้าเป็นไข่ก็ 450 เห็ดเผิ่งบ่ครับนี่ เห็ดเพาะบ่ครับนั่น
แม่นจ้ะเห็ดเพาะหนังค่ะ
เห็ดเพาะออกแล้ว โอ้ นี่นี่ครับนี่ มันมีหลายราคา 250นี่500นี่มีไข่เต็มท้อง อ๋อ นี่ครับอึ่ง ตลาดดงระแนง
มันตกมันปีนี่อันนี้มันตกเหมือน
เออแม่นหยังครับนี่
แตนทอดค่ะ40 บาท
ตั๊กแตนทอดผมว่ามันบักพริกขั่ว มันเป็นหน้าฝนมันเข้าฤดูกาลนี่ครับเห็ดตับเต่า ตับเต่า นี่หนูนาเลี้ยงครับนี่ หนูเลี้ยง หนูพุก มีแห้ว ไข่แห้ว ไข่แห้ว ผักอีตู่ มีกุ้งน็อก นี่ฮะ อยู่กันง่ายๆ อีสานบ้านของเรา โอ้ นี่ อีหลอกอีไล่เหมือนเราไป โอ้ อยากได้ไข่ปลาไหม มีแมงหยังนะครับนี่
สดิ้งจิ้งหรีดทอดค่ะแม่
สดิ้ง ตั๊กแตน เห็ดเผาะตอนนี้ 200 ต่อโลบ่ครับเนี่ย
บ่จ้า อันนี้มัน 3 ขีดจ้า
3 ขีด 200 นี่ แม่ได้อีหลอกอีลายแล้วครับนี่ นี่เห็ดตับเต่า 50 บาท
งามใจ
อีหลอกไปแกงใส่
เห็ดเผิ้งโลเท่าไหร่
ไปแกงใส่ไข่มดแดงไข่ฟ้า ตั๊กแตนทอด เห็ดเผาะออกแล้ว เห็ดเผาะ 4 ขีด ฮวกกบ หมกดักแด้ โอ้ย เชิญครับ เชิญมาเที่ยวตลาดบ้านเรา พิกัดตลาดดงระแนง อำเภอห้วยเม็ก
ไปแกงค่ะ หวายผักหวาน
โอ้ มีหวายด้วย นี่หนังวัว หนังควายก็มี หนังวัวก็มี ทำพร้อมจิ้มแจ่วได้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าสุกแล้วแจ่วเลยจิ้ม
จ้า พร้อมกินค่ะ
แม่ค้าฝีมือเองหรือเปล่าครับเนี่ย ทำเอง
จ้า ทำเองค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ครับ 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 โอเค อ๋อ นี่มันอะไรเนี่ย ทำไม ปลาไหลป่ะเนี่ย
ปลาไหล
โอ้ ปลาไหลเอาพุงออกแล้วครับเนี่ย
ขามันตัด
เห็ดเผิ้ง โอ้ นี่ฝนตกจะมีของกินเยอะนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่จะขาดทุนก็ได้ เพราะว่าของกินมาเยอะเลย โอเค รายงานแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ